สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนิน เมื่อสายๆวันนี้ ทำการตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าได้หน่อยหนึ่ง วันนี้แดดจัดครับ แดดจัด2วันติดแล้วครับเมื่อวานกับวันนี้ เมื่อวานกับวันนี้นะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ได้มีโอกาสให้ ทุเรียนหรือพืช สังเคราะห์แสงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังนะครับ ฝน ตัดหญ้า ตัดหญ้าก็น่าเดินหน่อยนะครับ หญ้าก็งามไวเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ทุเรียน ทับทิมทอง เพาะเมล็ดครับ ตั้งแต่เดือน มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา4 เดือนนะครับ4 เดือน ทับทิมทอง เพาะ2สายพันธุ์ครับ กำปั่นทองก็เพาะนะครับ แต่ไม่ติดครับ ติดเหมือนกันครับแต่เวลาย้ายแล้วตายนะครับ ย้ายเอามาลงหลุมแล้วไม่รอดนะครับ รอดแต่ ทับทิมทอง อร่อยมากๆนะครับ อร่อยจนติดใจเลยครับติดใจเลยเลยต้อง เอาเม็ดมาปลูกนะครับ ก็ดูแล้วก็ กำลังไปได้ดีครับ สำหรับทับทิมทอง เนื้ออร่อยครับ ผมว่า อร่อยกว่าหลงลับแล นะครับอร่อยกว่าหลงลับแล ในความรู้สึกผมนะครับความเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะหลงลับแลก็ ไปกินทั้งถิ่นมา2 ปีครับ2 ปีติดนะครับ ปีแรกก็รู้สึกประทับใจอร่อยนะครับ หลงลับแลที่ อำเภอลับแลอุตรดิตถ์อร่อยจริงนะครับ อุตรดิตถ์ ก็มีอีกชนิดหนึ่งก็คือหมอนทองอุตรดิตถ์นะครับหมอนทองลับแลก็ ไม่แพ้ทางบ้านเรานะครับรสชาติอร่อยมากนะครับ ส่วนหลินลับแลก็ อร่อยดีครับรสชาติหวานแหลมมาก หวานแหลมอ่ะหวานแสบคอครับ เนื้อน้อยฮะถ้าจะปลูกเป็นธุรกิจ ไม่คุ้มครับถ้าปลูกไว้กินโอเคอยู่ครับ ลูกเล็กพอๆกันครับหลงลับแลกับหลินลับแล อันนี้คือทับทิมทองครับ ลูกเขาก็พอๆกับ หลงลับแลครับ แต่รสชาติผมถูกใจนี้ครับ นะครับ หลงลับแลไปกิน ครั้งที่สองนะครับ ที่ถิ่นเลย ไม่ประทับใจครับ เนื้อ ไม่อร่อยเหมือนปีแรกๆที่ไปกินนะครับ นะ เนื้อไม่ประทับใจครั้งที่สอง หลงลับแล หลินลับแลยังคงเดิมนะครับอร่อยหวานแหลม สวยงามนะครับ หลงลับแล อันนี้คือทับทิมทองนะครับ ไปกินที่ปราจีนบุรีนะครับ เนื้อสุดยอด กำปั่นทองที่ว่า ซื้อมา จะปลูกเมล็ดสู้ไม่ได้เลยครับ กำปั่นทองสู้ทับทิมทองไม่ได้เลยนะครับ ไม่อร่อยเลยนะครับกำปั่นทอง สู้ทับทิมทองไม่ได้ ดูหญ้าครับ หญ้าหน้าฝน งามซะเหลือเกินนะครับ งามมาก ต้นโมกนี่ปลูกก็ จัดการยากเกิน นะครับตัดขึ้นตัดขึ้น ยามเย็นครับช่วงนี้เวลา 17 นาฬิกานะครับ 5 โมงเย็นกว่าๆของวันอังคาร ที่ 22หรือไงเนี่ยนะครับ 22 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อังคาร 22 ตุลาคม อีก 2 เดือนก็ สิ้นปีแล้วขึ้นปีใหม่แล้วครับ อันนี้ ต้นตอนะครับ เมล็ด พันธุ์พื้นบ้านนะครับซื้อมาไว้ ทาบกิ่งต่อกิ่งเล่นนะครับสนุกสนุกไป ชะนี4 ปี ถือว่าช้ามากครับชะนี โตเร็วโตไวนะครับ โตเร็วโตไว แพ้ หมอนทองครับ โตเร็วโตไวแพ้หมอนทองมีลูกไวนะครับหมอนทอง ชะนี ปลูกก่อน หมอนทองต้นนี้เกือบปีนะครับ เกือบปี แล้วต้นนี้ปลูกทีหลังต้นนู้นเกือบ2 ปี นะครับ ต้นนี้แซงแล้ว หมอนทอง ต้นนี้ ป๊อตนะครับ งามทีแรกๆครับงามปีแรกไม่รู้ว่า รากขดหรือเปล่าฮะเพราะแต่ปลูกมันดูแล้วมันไม่มีไม่รู้ว่า เปิดดูน้อยไปหน่อยหรือเปล่านะครับ กิ่งก้านสาขาไม่ออก เรามาเจอ แล้งปีที่แล้วกับเชื้อราเล่นงาน ป๊อตเลย ยามเย็นก็น่าเดินเล่นนะครับ อากาศไม่ร้อนวันนี้ ช่วงสายๆมาจนถึง4 โมงเย็นนี่แดดยังจัดอยู่เลยนะครับนี่เพิ่งจะล่มนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ พาเลาะสวนกันนี้นะครับ แนะนำทุเรียน ทับทิมทองทุเรียนดีน่าปลูกอีกหนึ่งต้นครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ